โอเคครับนี่เราอยู่ในบรรยากาศของงาน Asia Cross Country ปี 2024 นะครับตอนนี้ทางทีมแข่งต่างๆนะฮะนี่เป็นรถ ทางฝั่งรถมอเตอร์ไซค์ก่อนวันนี้ก็คือจะเป็นพิธีเปิดนะครับตอนนี้กำลังตั้งขบวนซึ่งทีมต่างๆเนี่ย เริ่มไล่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ ทีมรถยนต์จอด ชุดแรกนี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นทีมโตต้าอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ ต่อด้วยทีมแรลลี่อาร์ตประเทศไทย นะครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็น อีซูซุสุพรรณบุรี นะครับทยอยกันมารถประมาณรถแข่งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบ50 คันแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ก็จะมีหลายๆรุ่นนะครับทีมต่างๆกำลังทยอยมาแล้วเดี๋ยวจะพิธีเปิด นะครับก็ ถ้าตามกำหนดการก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับทางทีมต่างๆกำลังเข้ามาพี่วิสุทธ์สวัสดีครับ
หวานมาดี
สวัสดีครับลูกพี่
ยกเข้าไปเลย
สวัสดีจ้ามาถึงถิ่นทำไมไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยเนี่ย นี่ก็จะเป็นน้องพีทนะครับของทาง อีซูซุสุพรรณบุรีอันนี้เป็นตัวเต็งเหมือนกันนะครับหมายเลข112นี่มาดู ดีครับ นี่พี่โจน้องโจนะครับ ชาวสุราษฎร์ธานียังไงฝากใจเชียร์ด้วยนะครับ Toyota Fast Forward นะครับนักแข่งจากสุราษฎร์ธานี คนที่รวยที่สุดในสุราษฎร์ธานีนะครับ โอ้ยของเราอยู่ข้างหลังเลยอ่ะนี่ครับจะเป็นรถ คันนี้จะเป็นหมายเลข121จะเป็นรถจากทางประเทศญี่ปุ่น นะครับเป็นโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์ VX80 แล้วก็มี123เป็น โตโยต้า LC 300ราคาอยู่ในบ้านเราก็คันหนึ่งประมาณ10 กว่าล้านเขาเอามาแข่งกัน นะครับเฉพาะตัวรถของเราอยู่ระดับท้ายๆเลยนะครับมือใหม่ งามๆเพียบเลยรถเรามือใหม่นะครับรถเรามือใหม่นี่
สวัสดีครับพี่ขวัญ
รถแข่งเราโอ้โหวอได้ด้วย ทำไมนักแข่งมือใหม่มาอยู่ท้ายสุดเลยครับ
เราจะได้ไล่กวดเขาครับ
อ๋อคุณเสรีคือเขาให้ไว้หลังสุด FC คุณเสรีนะครับยังไงคุณเสรีนี่ปล่อยตัวท้ายสุดครับ
เดี๋ยวค่อยไปไล่แซงครับ แฟนแกสซี่เยอะมากครับก็ขอกำลังใจกันด้วยนะครับครับผม
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นครับชินแล้วครับ
<laughs> โอเคครับ
สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนาดาซิมารักค่ะ มาจาก
มาจาก
Asian Rally Team ค่ะ เป็นทีมทำรถจากเด็กช่างญี่ปุ่นค่ะ เป็นโรงเรียนชูโอ Technical School ค่ะเป็นสปอนเซอร์ของรถทีมนี้
โอ้
แล้วก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะ
ว้าว
เพิ่งมาแข่งปีนี้ปีแรก แล้วก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ จบตำแหน่งดีๆด้วยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่เราก็เดินดูเรื่อยๆนะครับเดินดูเรื่อยๆภาพบรรยากาศรถแข่ง คันหนึ่งนะครับหลักล้านทุกคันนะครับรถแข่งไม่รวมมูลค่าตัวรถนะครับ รถแข่งพวกนี้เฉพาะ อย่างคันเลโวคันนี้เฉพาะโช้คผมเดาว่าจะต้องมี 400,000 เป็นโช้คยี่ห้อคิง นะครับ ส่วนใหญ่แพงครับนี่ ที่สุดของงานครับ ทีมแรลลี่อาร์ตโทษนะครับเบรกเอเลสครับ ที่สุดเลย เกียร์ลูกละ เฉพาะเกียร์ของทีม แรลลี่อาร์ตถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะใกล้ๆ2 ล้าน นะครับเฉพาะเกียร์ มาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มั่ง นี่ฝั่งนี้ถ้าจำไม่ผิดน้องเบนซ์ใช่ไหม สวัสดีครับ น้องเบนซ์ไปไหนแล้วครับคุณเบนซ์นี่มาดูตัวเต็งหรือตัวตึงของงานครับน้องเบนซ์ชกพอยต์
เราจะไปเที่ยวป่ากันครับ
FC น้องเบนซ์นะครับหมายเลขเบอร์1132 FC น้องเบนซ์ชกพอยต์ครับ ไลฟ์สดอยู่นะครับน้องเบนซ์ <laughs> นี่ครับมาดูเรื่อยๆนี่ซูซูกิจิมนี่ คันนี้ขายในบ้านเราราคาก็อยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.8 ล้านประมาณนี้นะครับแต่ว่าตกแต่งมาอีกไม่ต้องถามมูลค่านะครับว่าจะไปไกลขนาดไหน Toyota LC 300 ครับ คันนี้ เฉพาะรถถ้าเป็นตัวท็อปสุดในบ้านเราก็อยู่10 กว่าล้านนะครับเฉพาะตัวรถ ตกแต่งมาอีกนี่ล้อนี่ดูได้เลยนะฮะเป็นล้อแท้เบนเล่แท้ นะครับโช้คเป็น โอแมนอีมู BP51 นะครับช่วงล่างเป็นโอแมนอีมู นี่เรามีให้ชมเรื่อยๆนี่ ทีม Toyota Fast Forward นี่ครับนี่ นักแข่งสุราษฎร์ธานีพี่โจคุณสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ
นี่คนรวยของสุราษฎร์เลยนะ
ไม่ใช่ครับ
ขาดเขาไม่ได้เลยนะมาสุราษฎร์ขาดเขาไม่ได้เลยคนนี้
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจเชียร์ให้พี่โจด้วยนะครับ นี่มาดู Fortuner ก็มีลงแข่ง เห็นไหมฮะ Toyota Fortuner แต่ช่วงล่างสุดเหมือนกันนะครับรถพวกนี้จะมีอุปกรณ์ ที่ใช้ช่วยตัวเองยามมีปัญหามี winch มีล้อ spare มีอุปกรณ์หลายๆสิ่งเนี่ยฮะเดินมานี่มาดูทีมกาซู โตต้ากาซูของประเทศไทย เดี๋ยวนะกาซูประเทศไทยเดี๋ยวผมกำลังหลงระหว่างกาซูไทยกับอินโดนีเซีย อันนี้เป็นกาซูประเทศไทยนะครับช่วงล่างจะเป็น Öhlins นะครับจะเป็นโช้คของ Öhlins รถเทพๆผมบอกเลยว่าไม่ได้โกหกครับตกแต่งมากว่าจะแข่งได้เนี่ย คันหนึ่งเป็นล้านครับ ค่าใช้จ่ายในการแข่งขันต่างๆก็ ไม่น้อยนะครับค่าใช้จ่ายค่าสมัครก็คันหนึ่งเป็นแสนหลักแสนอยู่แล้วนะครับทีมงาน ทีมหนึ่งก็ต้องมี อย่างเป็นทีมใหญ่ทีมโตต้ากาซูหรือทีมแรลลี่อาร์ตเนี่ยผมว่าทีมช่างทีมงานจะต้องมีอย่างน้อย 30-50 ชีวิตที่มานะครับงานแบบนี้มาลงที่สุราษฎร์เนี่ย ก็ช่วยเศรษฐกิจบ้านเรา ได้เยอะนะครับช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆนะครับอยากให้มีงานแบบนี้ที่สุราษฎร์บ่อยๆนะครับ เนี่ยไปดูมอเตอร์ไซค์กันบ้างนี่ เป็นรถแข่งนะครับ บ้านเรานี่จะเห็นเป็นรถ3ล้อบ้านเราก็ ใช้ขายของนี่เป็นรถแข่งเหมือนที่เราเห็น กันทั่วไป นี่ทีเด็ดครับเบอร์19 Honda รถแม่บ้านครับสามารถแข่ง Asia Cross ได้นะครับ คันนี้ เห็นไหมฮะเป็นรถแม่บ้านนักแข่งหนึ่งคน มีปัญหาอะไรสามารถต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ นี่คันนี้ออกแนว ย้อนยุคมากนะครับ ดูไม่ออกว่าเป็นมาจากประเทศอะไรนะครับคันนี้แต่รถสวยมาก ยี่ห้อผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับสวย ไล่มาเลย มอเตอร์ไซค์ก็น่าจะมีแข่งอยู่ประมาณ น่าจะประมาณสัก20กว่าคันนะครับก็จะมีพวกรถที่เป็น Enduro นะครับแล้วก็จะมีคันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ Honda น่าจะเป็น 490 นะครับมี twin trip ก็คือตัวบอกระยะทางบอกแผนที่นะครับที่อยู่ด้านบนอันนี้เราเข้าไปแต่ต้องรถเขาไม่ได้นะครับถ่ายก็ต้องถ่ายกันประมาณนี้ มีหมวกกันน็อกอุปกรณ์ safety ต่างๆจะต้องมีทั้งหมดนะครับทุกคันมี twin trip อยู่ด้านบนทั้งหมดเพื่อบอกระยะทางบอกแผนที่ต่างๆเพราะว่ามอไซค์จะต่างกับรถยนต์ตรงที่ว่ามอไซค์เนี่ยคนขับต้องช่วยเหลือตัวเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการดูแผนที่ หรือว่าการขับขี่แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยจะมี co-driver คอยดู twin map ดูแผนที่ดูระยะทางคอยดูซ้ายว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระยะทางเท่าไหร่อะไรยังไงแต่มอไซค์นี้จะโหดสุด มอไซค์พรุ่งนี้จะสตาร์ทถ้าจะไม่ผิดจะสตาร์ทประมาณ 5:30 นะครับก่อนรถยนต์ที่จะเริ่มสตาร์ท 6:30นะครับพรุ่งนี้จะสตาร์ทที่ โรงแรมไดมอนด์วันนี้จะเป็นพิธีเปิดนะครับเป็นพิธีปล่อยรถเป็นพิธีเปิดครับผม
วันนี้พวกคุณมาทำอะไรกันคะ
ถ่ายคอนเทนต์ครับวันนี้
อะไรนะคะ
มาถ่ายคอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์อะไรคะ
นั่นน่ะสิ หลายอย่างหลายอย่าง
เราเป็นงานแข่งรถ งานรถแข่ง อะไรนะคะ
มาเปลี่ยนนมหนู
อ๋อพอดีนมหนูยังไม่หมดอายุค่ะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะยังอยู่ได้หลายปี
ครับนี่เป็นบรรยากาศพิธีเปิดการแข่งขัน Asia cross country ปี 2024 นะครับ จากสุราษฎร์ธานีถึงกาญจนบุรี ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางจังหวัดกำลัง ถ่ายรูปร่วมกันอยู่นะครับ เป็น พิธีการแข่งขันซึ่งงานใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยจะมาลงสุราษฎร์ นานๆครั้งนะครับ ยังไงก็ติดตามได้ทางหน้าเพจของ Gazzy 4x4 ได้นะครับ FC ล้านวิวนะครับร้านเบนซ์ชกพอยต์ยังไงวันนี้สตาร์ทอันดับที่เท่าไหร่
สตาร์ท21ครับ
21 รถเท่าไหร่
48 คัน46 คัน
ปีนี้ฟังเลยนะครับเบนซ์บอกว่าปีนี้ไม่เน้นคอนเทนต์เน้นผลงาน
ยังไม่ถ่ายคลิปเลยเห็นเปล่าไม่ถ่ายคลิปเลย
ปีนี้เน้นผลงานนะครับโชคพอยต์
รอออโต้แกรมมาอีกเจ้าครับผม
ปีหน้านนท์ออโตแกรมฟังไว้นะครับถ้าไม่มานะครับต้องนุ่งผ้าถุงนะครับ
อ่อนไม่มา
อ่อนมากเลยบอกเลยนนท์ออโตแกรมฝากไว้ด้วยครับ
ตัดคลิปตั้มนี้ลงไปก่อนเลย
เต้นไหมตอนนี้
ตื่นเต้นครับผม รู้สึกยังไงถ้าเกิดยังไม่ได้สตาร์ทเอ็นแรกครับคือตื่นเต้นทุกครั้งครับเพราะว่า Asia Cross มันเป็นการแข่งยาวเนาะ มันก็จะรู้สึกแบบเก่งๆหน่อยครับมันคืองานแข่งที่ใหญ่สุดในเอเชียครับจริงๆมันรองจากดาก้าอย่างเดียวเลยครับผมแต่มันก็ต้องแบบกังวลหลายอย่างผมมันต้อง save เรื่องรถ save ทุกอย่างเลยครับผมทางมันยาวครับ
เป็นกำลังใจให้พี่เบนซ์ด้วย
ครับครับผม
พี่เห็นคัน127ยัง
127อ๋อเนียนจัดเลยครับผม
รถสีอะไรพี่
สีขาวสีขาวชุดพยาบาล เขาชอบ
โอเคพี่
ครับ
ให้ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สุราษฎร์ธานีขึ้นมาเพื่อเป็นการสนับสนุนและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีหวังว่าในปีต่อๆไปนะครับ
เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขัน Asian Rally Cross Country นะครับ 2024 อย่างเป็นทางการครับ
ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณท่านผู้ว่า